สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ ตอนนี้บ่ายแล้วนะคะ เบิ่งอากาศค่ะ เอฟ ซี ครึ้มฝนอาจจะตกอีกแน่นอนนะคะ อากาศครึ้มมากเลย บ่ายแล้วนะคะ ดอกไม้กำลังงามเนาะคำแพงทำอะไรอยู่นั่น วันนี้ฮานอยจะออกตัวไหนลูกคำแพง
เยอะดีด้วย
คำแพงกวนเขา ไหนไหนเลขจะออกตัวไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยเอาไปแล้วไปแล้วเอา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 แล่นไว้มาสั่นมาถามตัวเลข เอาเลขจะออกตัวไหนชี้หน่อย เอาไม่มีอยู่ไหน เอาชี้ดู เอาเอาตัวไหนเอาสี่สี่ศูนย์สี่ไปแล้ว ปิดประตูเนี่ยมันฮ้อนนะเข้ามาลูกเข้ามา โอ้ยเดี๋ยวอยู่บ่อยู่ซื่อๆค่ะ เอฟ ซี เอ้ยเอ้ยเอ้ยผ้าแม่เอาออกไปไฟข้างนอกแล้วลูกสิเด็กๆหน่อยเขาจะไปสวนนะคะ ไปทุ่งนาค่ะ ไปเสียหญ้าค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ไม่มีใครไปดูแลจะหกเนาะค่ะ ไปเสียหญ้าไว้ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดอะไรคะ อะไร เสียงดังจังเลย ไหนไหน ไหนชี้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย ไหนตัวหมาอยู่ไหนหมาหมา ไหนหมา เล่นอยู่นั่นแหละ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ จะได้กลับลาวแล้วคำแพงไปลาวกับแม่บอคำแพงคำแพงแกงส้มจะกลับลาวกับแม่ไหม นี่ค่ะ ว้าว คลิปนี้นะคะ เพ่นก็จะเอาแนวทางฮานอยเนาะของสามอาจารย์นะคะ ก็คือของเออเสียงดีแท้ก็คือของพี่ประหัตของเซียนโคราชเซียนเชียงใหม่นะคะ ส่วนของปู่สี่ศูนย์ยังบ่ได้นะคะ พี่ประหัตบอกว่าปู่น่าจะติดธุระเนาะค่ะ เพราะว่าปู่บ่อยู่วัดบ่อยู่ที่วัดเนาะหรือว่าอิหยังปู่ก็ยังบ่มีเพิ่นเพิ่นขอไปดนแล้วเนาะยังบ่ได้เนาะค่ะ ของปู่สี่ศูนย์เนาะแจ้งให้ เอฟ ซี ทั้งช่องฮู้เนาะค่ะ ว่าเดี๋ยวจะถามหาของปู่สี่ศูนย์ได้บ่เนาะยังบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่า อยู่ที่บ้านที่ปู่อยู่เนาะมีงานเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะเอาของสามเซียนไปก่อนนะคะมื้อนี้ค่ะคำแพง โอ้ยจังมันดื้อแฮงปุ่นเอากัดมันเอาเดี๋ยวมันจะกัดขึ้นหั่นเอาเอากัดหัวกัดหางเอาเฮ้ยไหนหวัดดีจ้าเราบ่หวัดดีจ้าสวยๆแล้วจะจ้าสวยๆก่อนเร็วๆๆแม่จะพา เอฟ ซี ไปดูตัวเลขแล้วเร็วๆๆๆคำแพงคนสวย จ้าสวยๆเร็วๆๆไหนไมค์ร้องเพลงอยู่ไหนร้องเพลงเร็วร้องเพลงเร็ว ค่ะไปเบิ่งตัวเลขกันก่อนนะคะ ค่อยมาเล่นกับคำแพงแกงส้มกันต่อค่ะ นี่ค่ะ อืมคำแพงแกงส้มกระดื้อแห้งค่ะ เนี่ยค่ะก็ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้เนาะกลับมาทวนคืนเบิ่งของเก่าเมื่อวานนี้กันก่อนว่ามีผู้ใดเขาแน่บ่เขาแน่เนาะทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของปู่สี่ศูนย์เนาะให้มาหนึ่งกับเจ็ดเข้าที่เจ็ดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ ส่วนฮานอยของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะให้มาหนึ่งกับสองตัววิ่งตัวรูดเข้าที่สองเนาะค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ เซียนเชียงใหม่ฮานอยวิ่งลูดสามกับสี่ค่ะเข้าที่สามเนาะค่ะตัววิ่งตัวลูดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราชค่ะให้หนึ่งกับแปดเนาะค่ะเข้าที่แปดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันเนาะค่ะ นี่ค่ะพลาดไปแล้วค่ะ ของพี่พหัสค่ะ หนึ่งกับสองนะคะ เข้าที่สองแต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ นี่ค่ะ สามอาจารย์สี่อาจารย์เนาะบ่มีผู้ใดจับคู่เขาเลยเนาะเมื่อวานนี้พลาดไปค่ะ มาเบิงลาวพัฒนาของพี่พหัสค่ะนี่ค่ะให้เจ็ดกับสี่นะคะเข้าที่เจ็ดจับคู่ที่เจ็ดหานะคะเข้าเจ็ดห้าหรือว่าห้าเจ็ดล่างนะคะ เนี่ยค่ะ ลาวพัฒนาของพี่พหัสนะคะ ให้เจ็ดกับสี่เนาะค่ะเข้าที่เจ็ดก็คือสี่เออห้าเจ็ดเนาะห้าเจ็ดล่างนะคะ เอฟ ซี เนี่ยค่ะจับคู่กับเขาเนาะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะให้เก้ามาเม็ดเดียวบอเขานะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะให้มารูดเจ็ดกับแปดเนาะค่ะเข้าที่เจ็ดแต่ว่าจับคู่บอเขานะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ ของเมื่อวานนี่นะของผู้ใดเขาแน่บ่เขาได้ เอฟ ซี คงจะหูคงจะทราบกันหมดแล้วเนาะมาเบิ่งของมื้อนี้ค่ะเอาไปเป็นแนวทางกันค่ะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะค่ะวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกหกเนาะค่ะของพี่พหัสค่ะให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์เนาะค่ะ ให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์ค่ะเด่นที่หนึ่งรองศูนย์เนาะจับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดนะคะเน้นให้ที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสี่ ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะของพี่พหัสค่ะ วิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์นะคะ เอฟ ซี เด่นที่หนึ่งรองศูนย์เนาะค่ะ จับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดค่ะ เน้นที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่นะคะ เอฟ ซี มาต่อของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอยวิ่งลูดแปดกับสี่นะคะ เอฟ ซี แปดกับสี่ค่ะ จับคู่แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะคะ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่ค่ะ เน้นให้ที่แปดสองแล้วก็แปดสามสี่สองแล้วก็สี่สี่อ๋อขอโทษค่ะสี่สองแล้วก็สี่สามนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แนวทางเนาะค่ะฮานอยของเซียนโคราชเนาะค่ะ วิ่งลูดแปดกับสี่เน้นให้ที่สี่รองแปดนะคะ ตัววิ่งตัวลูด จับคู่ให้ก็มีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่ค่ะสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่นะคะ เน้นที่สี่สองสี่สามแปดสองแล้วก็แปดสามเนาะ เอามาต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะ เซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งลูดสองกับสามนะคะ วิ่งลูดสองกับสามเด่นที่สามรองสองนะคะ จับคู่ให้สองสามสอง สองหนึ่งสองสามสองหกแล้วก็สองแปดเนาะ สามหนึ่งสามสามสามหกสามแปดค่ะ เน้นให้ที่ สองหนึ่งแล้วก็ สองสาม สามหนึ่งแล้วก็สามแปดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่นะคะ วิ่งลูดสองกับสามเนาะ เด่นที่สามร่องสองนะคะ จับคู่สองหนึ่งสองสามสองหกสองแปดสามหนึ่งสามสามสามหกสามแปดนะคะ เน้นที่สองหนึ่งแล้วก็สองสามสามหนึ่งแล้วก็สามแปดนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันนะคะของสามเซียนสามอาจารย์นะคะ หมู่บ้านนี้หลุดทุกอาจารย์เลยนะคะบ่มีอาจารย์ใดจับคู่เขาเลยนะคะ แต่ว่าตัววิ่งตัวหลุดยังเขาอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางนะคะ ฮานอยของสามเซียนนะคะสามอาจารย์เนาะส่วนของปู่สี่ศูนย์ยังบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าได้อาจจะส่งในกลุ่มเนาะค่ะ เพราะว่ามันตอนนี้บ่ายแล้วเนาะค่ะบ่มีเวลาจะทำคลิปให้แล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ เนาะ สุดท้ายแล้วค่ะ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ เข้าไปสั่งตำไทยตำลาวได้ที่บ้านเฮงซับแปดแปดเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะเข้าไปสั่งตำไทยตำลาวได้อยู่ที่บ้านเฮงซับแปดแปดใต้ อ่าที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะคะเนาะ เพราะว่าบ้านเฮงทรัพย์แปดแปดให้บริการ เอฟ ซี ทุกๆวันอยู่แล้วเนาะ เพิ่มเติมคือคนมาใหม่เนาะผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็เข้าไปสั่งได้เนาะค่ะอยู่ที่ใต้คลิปเนาะค่ะลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะค่ะตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วเนาะตำเวียดนามอีหยังก็อยู่นั่นหมดค่ะแล้วแต่ เอฟ ซี จะสั่งค่ะเนาะค่ะสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะทุกๆท่านเฮงเฮงรวยๆปังๆไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยวันนี้ของสามอาจารย์สามเซียนนี่นะคะขอขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางไปทางใดแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะโชคโชคหมานหมานค่ะอีหยังละคำแพง
อ่านี่นี่นี่
ดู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 เดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าหนูนะนี่หนูดื้อน่ะ เอฟ ซี ว่าให้คำแพงหน่อยคำแพงแกงส้มเนี่ยนะเอาแต่ใจค่ะตามนี้นะคะคลิปนี้สวัสดีจ้า